จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้อนรับเยาวชนจากภาคใต้ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 เพื่อร่วมศึกษาเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนต่างวัฒนธรรมครับ นายอารีวงศ์อารยะรองประธานคณะกรรมการอำนวยการสานใจไทยสู่ใจใต้ไปโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 ภายใต้กิจกรรมศึกษาเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมพระนครศรีอยุธยาที่ห้องประชุมอาคาร100 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา รองประธานคณะกรรมการอำนวยการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 กล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อศึกษาเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือเป็นจังหวัดที่มีจุดเด่นเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีการผสมผสานด้านวัฒนธรรมอย่างกลมกลืนเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จึงถือได้ว่ามีโอกาสอันดีในการได้สัมผัสบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนต่างวัฒนธรรมจากการบรรยายพิเศษของวิทยากรทำให้ได้รับรู้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งได้คลุกคลีอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมเป็นอย่างดีร่วมกับน้องๆเยาวชนที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสเรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้สังเกตเรียนรู้ในครั้งนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมจะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมกับคณะเยาวชนและผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 โดยได้จัดกิจกรรมศึกษาเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมพระนครศรีอยุธยาให้กับเยาวชนจากดินแดนภาคใต้ 5 จังหวัดได้แก่สงขลายะลาสตูลปัตตานีนราธิวาสนำเยาวชนจำนวน 320 คนเดินทางไปทัศนศึกษาสังคมพหุวัฒนธรรมวิถีชีวิตและความภูมิใจของชาติไทยในอดีตเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาสังคมและนำไปปรับใช้ในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแม้จะต่างศาสนาและวัฒนธรรม